สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะครับ ทักทายกัน ทักทายกันย่ามมาแรงครับดึก ค่ำๆจังหน่อยครับ หลังจากกินข้าวแลงเรียบร้อยนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับเรามีประเด็นอยู่นะครับ ที่จะมาคุยกันนะครับ ประเด็นนี้คุยกันว่าทำไมเราต้องมาเกาหลีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีคนเบิงที่เข้ามาเบิงย้อนหลังทุกคนนะครับ สวัสดีพี่น้องทั้งไทยทั้ง ที่ทำงานอยู่ในเกาหลีใต้ทุกคนนะครับ มีประเด็นว่าทำไมต้องมาเกาหลีวะ เราก็ ทำมาเป็นเชฟทำงานร้านอาหารนี่เดินวีซ่าแล้วก็ทำงานมายังไงนะครับ นี่ก็มีคนทักทายแล้วก็เข้า มาถามกันหลายคนเลยนะครับ สำหรับในวันนี้เรา ครับ ก็เลยว่าจะมาบอก พอเป็นแนวทางนะครับ ให้พี่น้องสำหรับที่เดินเรื่องมาทำงานในเกาหลีใต้นะครับ ว่าเดินเรื่องเดินยังไงเนี่ยไปยื่นเอกสารยังไงนะครับ ใช้เวลากี่วันกว่าจะได้มานะครับ อันแรกเลยเป็นหยังคือได้มาเกาหลีที่โอ้ยอยู่บ้านเฮามันก็คือจังว่าล่ะเนาะครับเนาะ หากินเฮ็ดหยังก็ยาก สัวสิได้เงินเก็บเงินก้อนหาเงินเป็นแสนเนี่ยโอ้ย เป็น10 ปีก็ยังบ่ทันได้นะครับ เก็บเงินเป็นแสนนี่เป็น10 ปีมันก็เก็บยากนะครับ เพราะ หาเช้ากินค่ำ ส่วนสิเก็บเงินเป็นก้อนได้มันบ่แม่นเรื่องง่ายนะครับ อยู่เมืองไทย เฮ็ดมาทุกอาชีพแล้วนะครับพี่น้อง สำหรับคนนอกจากเป็นธุรกิจหรือมีทุนหนาเนาะครับเนาะ เก็บเงินพอมาเกาหลีครับ เปิดโอกาสให้ตัวของมานะครับ ต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองมานะครับ มันเป็นโอกาสนะครับ เพื่อนเขาชักชวนมามาเกาหลีสิ คนที่มาอยู่ก่อนนะ อาจารย์ที่ทำงานด้วยกันนะครับ นับถือท่านเป็นอาจารย์ นะมาทำงาน มาด้วยกันเขาชวนมาเกาหลีนะพอมาดูลองดูคนอื่นเขาไม่กล้าเข้ามาหรอกครับว่าประเทศเกาหลีเนี่ย มันเป็นประเทศนะครับ เป็นประเทศที่อยู่ ใกล้เกาหลีเหนือก็ว่าได้ครับ เกาหลีใต้นี่ มีพิษภัยทั้งคุกคามทั้งสงครามอยู่ตลอดเวลานะครับได้ยินเสียงนั่นเสียงนี้โอ้มีข่าวนั่นข่าวนี้เข้ามากระทบอยู่ตลอดเวลา นะครับ แต่สำหรับผมคนใจกล้าครับ ต้องมาเสี่ยงเบิงครับ ถ้าไม่เสี่ยงมันก็ไม่รู้ครับ เฮ้า ทุบหม้อเขาไปข้างหน้าครับ แต่ก่อนน่ะขายลูกชิ้นครับพี่น้องขายลูกชิ้นก็ได้ดีอยู่ครับพอไปขายไปขายมา ถึงเศรษฐกิจไล่ มันก็เลยต้องดันด้นมาครับแล้วก็ทำงานโรงแรมก็ พอกินอยู่ครับสิพอเก็บมันก็บ่มีนะครับเพราะว่าทั้งครอบครัวเนี่ยต้องการใช้เงินหลายกว่าหัน นะครับ เราก็ต้องดิ้นรนมาครับ นั่นแหละครับ ก็เลยเป็นที่มาของโอ้ทำไมล่ะต้องมาเกาหลีว่าซั่นว่าพี่น้องถามมาเนาะครับ โอ้เกาหลีคือสิได้เงินหลายเนาะครับ ถามมาเกาหลีซุมื้อนี่ค่าแรงขั้นต่ำนะครับที่เป็นเงินไทยก็50,000อัพนะครับ ก็โอเคครับเดือนละ50,000อัพ คันผู้ใดมาทางเกษตร ทางโรงงานส่วนมากงานโรงงานครับงานอุตสาหกรรมนะครับ ได้เงินดีครับมีโอทีโอตรงโอทีก็สิได้เป็นแสนหมดละครับบางคน นะครับ บ่หลุด 60,000 70,000 80,000 ก็แล้วแต่โอบางโรงงานนะครับเนาะ ก็ว่าไปแล้วก็ขออภัยนะครับผมสไตล์นี่ครับพูดไทยด้วยผสมอีสานปนเปกันสารพัดพี่น้อง มุนอัญญะล่ะครับมื้อนี้ แล้วก็เรื่องหนึ่งว่า มาทำงานร้านอาหารเป็นเชฟเนี่ยต้อง ยื่นวีซ่ายังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยผมขอเท้าความไปนู่นนะครับ ว่าเป็นเชฟเนี่ยทำงานร้านอาหารคุณต้องมีใบประกอบวิชาชีพนะครับ เด่นๆเลยคือ2ใบคือ1ใบผ่านงานกับใบประกอบวิชาชีพนะครับ แล้วเราจะไปเอาที่ไหนล่ะใบประกอบวิชาชีพเนี่ย ก็คือ ไปสอบเอาที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานหรือหน่วยงานที่ นะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นมันก็จะมี ในส่วนของ ที่ เป็นกรุงเทพบริการก็มีนะครับซอยลาดพร้าวนะครับ ที่บางคนก็ไปสอบที่นั่นหลายคนนะครับ ซอยลาดพร้าวถ้าไม่แน่ใจว่ามันซอยลาดพร้าว21หรือยังไงนะครับกรุงเทพบริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของสวนดุสิตก็มีนะครับ ดุสิตธานีครับก็ไปประกอบ หรือ โรงเรียนอะไรต่างๆนะครับที่รับรอง ก็สามารถมาได้นะครับไม่ยุ่งยากนะครับ เกาหลีใต้ แล้วก็ใบผ่านงานนะครับที่คุณจะต้องเดินเรื่องดำเนินการ นะ ไปขอมาเราต้องรับรอง3ที่นะครับอันแรกก็คือ กงสุลกระทรวงการต่างประเทศ นะครับให้เขาประทับตา ปั๊มรับรองให้ นะปั๊มรับรองมาก่อนครับ เดี๋ยวเมื่อ วันหน้านะครับเดี๋ยวจะเอาเอกสารมาโชว์ให้ดูนะครับวันนี้พูดเกริ่นๆหัวคร่าวๆก่อนแล้วก็ค่อยไปที่ กระทรวงแรงงานนะครับที่ดินแดงนะครับ กงสุลเนี่ยอยู่ที่แจ้งวัฒนะนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็มาดำเนินการที่กระทรวงแรงงาน ให้ปั๊มนะครับใช้2ใบนี่นะครับสำคัญเลยคือมา ต้องปั๊มประทับตาใบอย่างอื่นเนี่ยอย่าพึ่งนะครับ อย่างอื่นคุณแล้วแต่ที่อื่นเขาจะเรียกเอาอะไรครับพวก สูติบัตรบัตรประชาชนใบทะเบียนบ้านทะเบียนเกิดสร9หรืออะไรเนี่ยเขาเรียกว่าหรือวุฒิการศึกษาอะไรพวกนี้ ต้องไปแปลเอกสารให้เขารับรองมาให้หมดก่อนนะครับ แล้วไปรับรองที่กงสุลเนี่ย2อย่าง2ใบนี้ก็คือใบ ผ่านงาน กับเอกสารประกอบวิชาชีพนะครับ ที่รับรองโดย กระทรวงแรงงานเนี่ยครับ เราต้องมาปั๊มนะครับกงสุลแล้วก็ค่อยเดินมาอีกทีที่ กระทรวงแรงงานครับที่ถนนดินแดงนะครับ แล้วสุดท้ายคุณก็ไปรับรองที่สถานทูตให้สถานทูตปั๊มนะครับรับรอง สามที่กว่าจะได้มาเนี่ย เป็นเดือนนะครับ มันไม่ใช่ช้านะครับเดือนหนึ่งก็ถือว่าเร็วแล้วครับเป็นเดือนนะครับ ในการเดินเรื่องนี้กว่าเขาจะ คุณได้เอกสารมาปั๊บคุณก็ส่งมาที่เกาหลีใต้นะครับ มันก็ ที่สถานทูตหรือแรงงานที่เกาหลีใต้เขารับรองแล้วก็จะติดต่อไปหาคุณนะ ติดต่อกันที่ นายจ้างที่คุณเป็นอยู่เลยนะครับ ก็จะโคกันติดต่อกันมันก็เป็นอย่างนี้ครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับบางคนก็บอกว่าโอ้ทำไมนานยังมหาเชฟมาทำเนี่ยนานไหม ก็นานพอสมควรครับเป็นเดือนเหมือนกันครับแต่ก่อนเนี่ยผมทำงานที่ โรงแรมแถวพัทยานะครับ ก็ กว่าจะขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยหมดเงินเนี่ยไป 20,000 30,000 เหมือนกันครับค่าเดินเอกสารเนี่ยนะครับ เกือบ 20,000 นะครับ แล้วก็ค่ารถค่าอะไรมาเนี่ยขึ้นลงผมไป3รอบ4รอบนะครับ กว่าจะเอกสารเสร็จแล้วก็จะได้มานะครับ แล้วก็เป็นแรงใจให้ทุกคนทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยาก มาหรือว่าเริ่มต้นก็มาเฮ็ดงานนะครับ หรือใครอยากเดิน สายอาชีพในการทำอาหารสนับสนุนครับถามว่าสายอาหารนี้ ไปได้ทั่วโลกนะครับผมมีเพื่อนแล้วก็ติดต่อคนที่อยู่ต่างประเทศหลายคนนะครับ ในการดำเนินการมานะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับมีญาติพี่น้องหรือว่ามีคน คอยแนะนำมารู้จักคนได้มากหลายขึ้นนะครับพี่น้อง นั่นแหละครับมันก็เลยเป็นที่มาของ โอ้เป็นหยังคือมาเฮ็ดงานเกาหลีใต้อยู่บ้านเฮาบ่พออยากว่ากินบ่ถามมาช่วงนี้ครับ เมียดมิดซีรีอีหลีพี่น้อง มิดซีรีเนาะครับเนาะบ่ต้องว่ากันเนาะครับเนาะ อย่าที่มีดราม่ากันนะครับผู้ใดอยากมาหรือว่า อยากติดต่อโดยตรงกับผู้ใดผู้มีความเชี่ยวชาญในแรงงานเกาหลีครับ เมื่อวานแรงงานทางด้าน เกษตรนะครับเกษตรเนี่ยผมแนะนำให้ไปติดต่อผมไปถาม ส่อง อีสานไกลบ้านครับ กับพี่ก้อยนะครับ เพิ่นดูแลเพิ่นไลฟ์สดเพิ่นมักไลฟ์สดอยู่ดอกครับแล้วกับ ทาง งานทางด้าน อุตสาหกรรมนะครับโรงงานนะครับ ติดต่อพี่สนองวรรณสานะครับ ไปถามเพิ่นได้ครับประสบการณ์โดยตรงถ้าร้านอาหารเนี่ยต้องมาหาเชฟครับ มหาเชฟครับเฮ็ดมาหลายปีแล้วครับร้านอาหารเนี่ย ง่ายไปร้านนั้นร้านนี้ครับหลายร้านครับ ขันเชี่ยวชาญทางด้านเกษตรนะครับไปติดต่ออยู่หรอครับ ของอีสานคนไกลบ้านครับ ให้พี่ก้อยครับแฟนเพิ่นแนะนำนะครับเนาะ เพิ่นหาอยู่หากินนะไปติดต่อไปส่องเบิ่งได้ครับแล้วก็ พี่สนองวรรณสานะครับ เพิ่นจะเฮ็ดกับเกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ แฟนเพิ่นก็เฮ็ดอยู่เกาหลีก็ไปส่องเบิ่งส่องเพิ่นได้นะครับติดตามช่วยกันติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันครับพี่น้อง ขอบคุณที่ตามรับชมนะครับมีข้อมูลข่าวสารอย่างเข้ามาก็ติดมาแนะนำให้พี่ให้น้องเบิ่งจังซี่ ไปนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมขอบคุณสำหรับ โอ้ช่องกำลัง555ว่าซั่นก็50,000วิวแล้วนะครับขอบคุณที่ให้กำลังใจกันเสมอนำมานะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีอยู่ดีมีแห้งทุกคนครับผมสวัสดีครับ